สบายดียามค่ำคืนยามมื้อแลงจ้ะทุกคน พากันหิวข้าวเด้อบัดนี้
มึงจะขวดไข่บ่
บายดีพี่น้องตุน
ขวดไข่วะ
เฮ็ดหยังกิน
ตุนไข่
ขวดไข่ตำหุ่งเหรอ
จืนไข่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่งเข่าเด้อรอบดึกแล้วหนึ่งเข่าบัดนี้
โอ้ยชุบเลยไปแล้วนี่อยู่เฮ้ยแต่ทำนี้แล้ว
หนึ่งเข่าน้องลุงกาหิวเข่าคือกันเพิ่น
ผู้ที่กินสันนิพาเลย
เพิ่นมาตักเอาอันต้มจืดเพิ่นนี่ได้กินเบิดมื้อได้อุ่นร้อนๆให้เพิ่น
เบิร์ดดมเบิด เบิร์ดดมเบิด
เที่ยวกินอันต้มจืดในผู้ที่สามเถื่อสี่เถื่อมื้อนี้พี่น้องลูกสาวข่อย
หวานเลยนี่ อยู่เพื่อนพา
โอ้ยจักสุกเลยจักหยังเป็นบ้าผ่านะ
เฮ้ยมันหอมอยู่เพื่อนได้ป่ะมันเป็นพริกแข็งๆลาน
ให้มันบวมก่อนบอ
เจาะอยู่เพื่อนกูพาเนาะ
อย่าเป็นบ้าได้เอาลงเอาลงยกขึ้นมายัง
กูพาแม่อยู่เพื่อนกูพากินมากินอย่างนี้กู
เอาเข้าไว้หัน ยังบ่เกะกะ อืม
บ่ใส่ถุงแบกถุง
อ้ายข่อยก็หิวข้าวคือกันพี่น้อง
เบิ้งหมด
อืมแม่นเอาในหมากกะทินมาโหยเนี่ย โอ้ย ข้างหน้ากับหมูก็หน้ามาหลินพี่น้องสุภาพเนี่ย ผลเริ่มเติมวางวางวางจังเฮ็ด เอาเติมลูกสาวข่อยมาเติมพี่น้องเอ้ย
เป็นยัง
อืม กินหมดมือเลยต้มจืดมื้อนี้ เที่ยวกินจนเบิดหมอเลยโอ้เก่งหลายเก่งหลายแต่หมักแห้ง มื้อหน้าแม่เฮ็ดให้กินอีก หิวข้าวนู่นนี่แม่ สิได้มีเนื้อมีหนังคือบ้านคือเมืองหมู่ อันนี้เป็นอีจอยอยู่ตลอดเวลาอยู่ อืมแม่นบ่ลุง
แม่งได้สิ
แม่งอย่างซีนเว้ย ร้านก็ดิ
เอ้า
พากันนอน พี่น้องเอ้ย
อืมยังเห็น
ยังจับบ่ได้บ่นางอันนั้นนะ
ช่วงเห็นข่าวปุ๊บร้อยเข้าป่าแล้วมันบอกออกมา ออกไปอยู่หมู่บ้านนะบอกว่า
เห็นบ่ตอนเราขามซะนะ
เห็นคนเห็นอยู่เป็นคนป่าเลยอ่ะ ไม่ต้องมาอยู่ใกล้กล้องใกล้โซเชียล
โอ้ เจ้าสิบ่ออกมาซื้อข้าวซื้อน้ำบ่เอ้า
เอาเงินมาใช้ถืออย่าหากินมันกินตอกนะ
มันถูกจับเนาะ
ฉันคิดว่าอยู่ป่าบ่ กินเปลือกกินมันกินแก้วกินผักกินหญ้า
สัวเถอะเนาะ
อืม มันคนคนอยู่นั่นนี่ครับ ทางลาวเห็นเขาก็บอกกันอยู่แล้วแล้วให้เดียวไว้คนขาคนเนาะ แม่นแต่ว่าจะปิดไปเห็นยัง
เออคนสัวเหอะ
เออปิดไปจนมันมาขาด้วยสัก
แม่นแหละ
ว่าก็บอกกูแล้วกันเลยแหละอย่าคนลาวยังยาแล้ว
มา มาหาขอย มาหาขอยก็บอกกันแล้ว
เขาจะปิดคนขาคนไว้ แล้วจะปิดกี่หลักกันยังที่บอกพอปิดไหนอยู่
ไปสิอันนั้นเอาโจรกับว่าเนาะ
ปิดกับปิดคนขากันโอ้มันปิดแต่นี่เด้
คันมันแล่นมาขอความช่วยเหลือสิเนาะขอคนขอลบแนวสิเนาะ
เออขอลบกับบ่ได้กันว่าขาคนน่ะ กันว่าขี้ลักเออปิดได้อยู่ มันว่าพอปิดได้ปิดบังไหน
ชิมด้วย
เอาตัว อ่ะ
ซิมซิม เป็นอะไร
แบบ
เฮ้ยเอาไปเทดูนี่เต็มเลยนี่ มีแต่ยังว่าคือนักใช่ปะ ของกิน ใช้ไข่จะมาทอดไหม โอเคค่ะ รอบดึกรอบดึก มีมือนี่ได้เนาะจะล้างหมอให้ข่อยเรียบร้อยเนาะ ได้แล้วแล้วไข่
นะ กะเพรายั่ว
หึ ปลาไข่ยังคือสีน้ำชุบแต่ ต้มตำทอด มีปากเสียงเอียงกันจนแบบได้ขาได้แกงกันเนาะโอ้
แต่ว่ามันบ่ติดลิขสิทธิ์บ่แม่น
เราน้ำข่าวแล้วก็จะยินเนาะ นัวเบิดน้ำตาล เบิ่งลูกนับออกลูก มันก็ไหวสอบอีกที่ ตั้งเธออยู่ ปรุงก่อนเด้อหมอนี่
เออมาปล่อยเยอะเอาอยู่แล้ว
ฮะ ก็ไฟแห้งแล้วเนาะ น้ำมันหลายผู้ประจักษ์เลย
โอ้ยสิเสียสิเสียแล้ว ลงมา
ต้มยังเนี่ย ฮะ ต้มยัง ถูกไม่ไข่
น้ำมันหลายผู้
ใช่เลยครับ เอาเนี่ยมันผักกาด แล้วก็ตาก
ผักกาด ผักกาดนี่ยังเดี๋ยวนี้
ผักกะหล่ำนะ
อ่ะบ่มีแล้ว เบิดแล้ว
ผักนะ
ไหม <laughs> แต่น้ำมันน้อยโพด เอาเลยไหมเดี๋ยว
บ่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 
ฮะ
ไม่กัน
บ่บ่
บ่หมุนเลยบ่
บ่เลย
เออไม่ให้พักนี่ มาบ้านบ่
มันสุกก็พอนะยามัน ขัวไข่แนวนี้เขาเอิ้นขัวไข่ เอาแล้ว ขัวไข่ของแท้
อืม
ไปกินจานใหญ่พวกเอียน โอ้ย
มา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 มีผักมัน
นอน
อ่ะสบายดีเนาะ
รอบดึกพี่น้องเอ้ย เอาแม่ลุยนี่แม่หมอนี่
เอาหน่อยไหมสู
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อืม แนวนี้แหละมันแซ่บ
อืมนั่นขอดไข่เป็นสีปะ
คั่วคั่ว คั่วไปทอด อืมเขากับเขาห้อน แซ่บ มาเด้อทางนั้นเด้อ เป่าตำหุ่งเลยเขาพินบ้าแห้งเลยพิน อืม เจ็บเลย
อืม
คือหมังอ่องอืม
ยัง
เป่า
ในหมูหุ่งบ่
ฮัลโหล
กินข้าวเด้อ
ถ่ายคลิปอยู่
กินข้าวเด้อ กินข้าว มาไหม มาไหม อืมฮ้อนฮ้อนย่างมาย่างกันฮ้อนฮ้อนหนึ่งเดียวนี่
ฮะ
มามามา ป้ากันหิวข้าวรอบดึกอืม ไม่น้อยจะบ่อยากบ่ เบิ่นมานำกัน
อืมตอนนั้นก็พี่เกมเราวะ ตอนนั้นก็เล่นเกม
กินฮอดปีกไก่อ่อนได้เนาะ
ให้ปีไก่
มันขายเบิดหรือบ่
ยังแล้วตามเป็นตามหัวใจมัน
เนาะแบบ พวกเอาสิบล้อมาจอด ขายดีเบิดทุกคนหรอกว่ะ
ขายน้องเมื่อเห็นดอก
ยังยังเนาะ
อืม แม่ก็ซื้อไม่พอ
มามา
เอามา
เอาเลยเอาเลย
อืม
อ่ะไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปกันหน่อยเนาะ